สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนพบพ้อกับฟอร่าพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟอร่าเด้อจ้าพอลล่าลาเกนีก็สวยก็ยังคดสั่งกะหลายพบพ้อกันยาม ค่ำๆพี่น้องบรรยากาศทงไฮ่ทงนากับบ่ค่ำพี่น้องช่วงนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาจ้านางกำลังสี พาพี่น้องมาชมวิวธรรมชาติทงไฮ่ทงนาพี่น้องเสียงกบเสียงเขียดบรรยากาศ นางสิไปเบิ่งสวนมันนางมันสำปะหลังนางหลังจากที่ถอนหญ้ามันมาได้ อาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ปกติมันสำปะหลังนะถ้าเขาถอนหญ้ามันถอนหญ้ามันปุ๊บ มันมันสิสัตว์ไวคักพี่น้อง ตอนนี้อายุมันนางก็ได้ประมาณหนึ่งเดือนกับยี่สิบวันพี่น้องโดยประมาณ เดือนหนึ่งกับเศร้ามือแหละพี่น้องประมาณนั้นแหละนะก็สิพาพี่น้องมาชมวิว ทงไฮ่ทงนาจ้าบรรยากาศพี่น้องได้วิวขนาด คึมคึม มันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนกับยี่สิบวันพี่น้อง โดยประมาณ ความงามนี่ เขาปลูกโดยที่บ่ทันได้ใส่ ปุ๋ยบ่ทันได้ใส่หยังพี่น้องเป็นดินใหม่ปีแรกดินของมันงาม มันสำปะหลังหนึ่งเดือนพี่น้องต้องยอมรับสถานกรรมของนางบ่รู้ว่านางสิจังไดเพราะว่ามันนางล่มหลายแฮง ล่มหลายพอสมควรพี่น้องว่ามันงามเกิน พี่น้องเบิ่งเอาแค่อายุหนึ่งเดือนยังบ่ฮอดสองเดือนเนี่ยบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังซ้ำ ปลูกแบบธรรมชาติมันงามเกินความเป็นจริงจนมันล่มอ่ะพี่น้องบัดนี้พายุเข้าติดต่อกัน สามสี่ มื้อมันเฮ็ดให้ดินอ่อนดินบวมแล้วก็ลมก็พัดพี่น้อง ขนาดลมบ่ค่อยแรงเลยนี่คันลมแรงนี่จักสิเป็นจังไดว่ามันแคมของพี่น้อง นางมาเห็นมันสำปะหลังนางมื้อนี้นางก็รู้สึก เสียใจนิดๆเพราะมันนางล่มหลายพี่น้องแต่ก็ก็สิบ่เป็นหยังเนาะล่มมันก็สิเป็นหัวคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะผู้ใดเคยผ่านมันล่มมาในกระบอกนางเนี่ยพี่น้อง มันสำปะหลัง พี่น้องมันพันธุ์มันสำปะหลังของนางนางใส่เบิง มันเป็นพันธุ์อีหยังพวกนางน่ะปลูกก็เอาลำลำมันมาจากคำว่าปลูกนางก็ บ่ได้ฮู้ชัดเจนว่ามันเป็นพันธุ์อีหยังพี่น้องแต่พอเฮาถางหญ้าแล้วนะมันมันสัตว์พี่น้องสัตว์แบบ มันงามเกินความเป็นจริงพวกพี่น้องมันงามงามโพดงามโพเบิ่งเนี่ยพี่น้อง นางน่ะภาวนาอย่าให้มันล่มหลายแต่ตอนนี้ก็ล่มไปหลายพอสมควรแล้วพี่น้องเพราะว่า มันมันอายุแค่เดือนกว่าแต่ลำต้นมันใหญ่ลำต้นมันงามเกินไปแล้ว มันอายุแค่หนึ่งเดือนเนาะเดือนกว่าๆนี่หากมันสิบ่ทันมีพี่น้องมันหักกะซี่หากออกไปน้อยเดียวแล้วก็ มันบ่ได้แข็งแรงเพราะมันบ่ทันได้เป็นหัวเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ล่มง่ายเพราะว่าต้นลำมันนี่มันงามเกินไปพี่น้อง พี่น้องมันอายุหนึ่งเดือน หลังจากที่ถอนหญ้าไปได้อาทิตย์เดียวพี่น้องเอ้ยจะแม่นว่าสัตว์ไว้โพดโพถ่วมหัวยืนมือแล้วพี่น้อง นี่ละมันของนาง สาธุภาวนาให้ผลผลิตของนางนี่ ออกมาดีเด้อพี่น้องเด้ออย่าให้มันล่มเลยให้มันล่มแค่เป็นบางส่วนพอเห็นบ่พี่น้องมันมันล่มมันงามเกินไปพี่น้องมันป้ามันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนพี่น้อง พี่น้องมาลุ้นนำกันนางเด้อจ้าเพราะว่า นางปลูกเดือนเมษา วันที่ยี่สิบสองเมษามื้อนี้กะมิถุนากะวันที่สิบสองก็เท่ากับเดือนหนึ่งก็ยี่สิบวันมัน มันงามเกินไปพี่น้อง มันงามโพดจนท่วมหัวซ้ำมันไปเท่าใดเดือนแล้วพี่น้องเบิ่งนี่ ผลผลิตนางสิเป็นจังไดพี่น้องมาลุ้นนำกันนางสิทายเบิ่งเรื่อยๆว่า หลังจากที่เราดูแลไปแล้วเพราะว่ามันเฮาเป็นเกษตรมือใหม่เนาะเฮาก็ยังปลูกบ่เป็นว่าเฮาต้องดูแลจังไดแต่ปีนี้มันเป็นดินใหม่มันงามนางก็สิ อาจสิใส่ปุ๋ยระเบิดหัวพี่น้อง อีกให้มันครบสองเดือนแล้วมาใส่ปุ๋ยระเบิดหัว แล้วก็สิปะ ที่แรกน้องก็สิเอา มาสีด บำรุงต้นแต่ต้นมันงามปานนี้ป้าพี่น้อง มาลุ้นกันนางว่ามันนางสิเป็นหัวใหญ่ยาวบ่ ดูจากลำต้นนี่สมบูรณ์แบบว่างามโพดงามจนล่มพี่น้อง นี่ มันนางเห็นบ่มันล่มพี่น้องเพราะว่ามันหนึ่งเดือนกว่านี่มัน หากมันได้แข็งแรงมันไม่ได้ออกขัวเนาะพี่น้องเนาะ มันมันได้ฮอดสามเดือนสามเดือนจะจะออกขัว มันสับปะหลังนางพี่น้อง ภาวนาให้อย่าล่มหลายให้ล่มหน่อยๆเพราะพอล่มระยะหัวมันออกบ่หลายพี่น้องมันมันล่มเนาะ เพราะว่าต้นมันบ่ได้ตั้ง พอได้ผู้ฮู้มันล่มหัวมันสิหลายบ่พี่น้อง นี่จ้ะ เกษตรมือใหม่พี่น้องปลูกมันปีแรกปีที่แล้วนี่เป็นเป็นมันของพี่สาวปลูกถิ่มไว้ปลูกบ่ได้รักษากะได้ผลผลิตบ่หลายบัดนี้นางเลยเอาลำมันอันเก่านะมาไว้ปลูกปีนี้ก็สิดูแลเต็มที่พี่น้องเขาเป็นเกษตรมือใหม่เขาก็สิ เฮ็ดมันสำปะหลังพี่น้องให้มันงามที่สุดให้มันได้ผลผลิตดีที่สุดเฮาก็เนี่ยเฮาก็สิมาใส่ครบสองเดือนจะสิมาใส่ปุ๋ยระเบิดหัวพี่น้องเพราะต้นลำมันนี่มันงามอยู่แล้วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยระเบิดหัว พี่น้องกระถารุ่นน้ำกันนางสิทายให้เบิ่งเป็นระยะครบ สามเดือนครบหกเดือนนางสิมาขุดตรงหัวมันให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสำปะหลังของนางดูแลแบบธรรมชาติมันสิได้ผลผลิต ดีส่ำใดพี่น้องแต่ความงามของมันนี่ มันงามเกินไปพี่น้องเบิ่งไหม มันล่มแล้วอ่ะล่มหลายพอสมควรนี่ข้างในนี่นางบ่อยากย่างเข้าไปเพราะมันย่างเข้าไปยากแล้วมันท่วม แล้วก็มันเปียกนางเลยบ่ได้ย่างเข้าไปแล้วล่มหลายพอสมควรพี่น้องข้างในผู้ข้างในผู้ล่มหลายพอสมควรเพราะมันงามแฮงมันท่วมหัวยืนมือแล้ว มันแค่อายุเดือนกว่าพี่น้อง พี่น้องถามมารุ่นน้ำกันกับว่าพอลล่าสิได้ผลผลิตดีบ่ในปีหน้าเฮาสิก้นช่วง หลังปีใหม่พี่มกรากุมภาพี่น้องเฮาสิ ก้นขายตอนนั้นทางลาวนี่มันสำปะหลังนี่เพิ่นขายมันสำปะหลังแห้งเป็นมันแห้งนะพี่น้องเฮาก้นแล้วเนี่ยเฮาก็ต้องเอาไปผ่านไปผ่านแล้วก็ตากแห้งสามแดดถึงสิขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย กีบถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณกิโลละห้าบาทพี่น้องแต่กระสู้เนาะเฮาก็ เป็นเกษตรกรเฮาเป็นคนลูกชาวไร่ชาวนาเฮาก็ต้องทำมาหากินแบบว่า ทางไหนที่มันสามารถ หาเงินได้เฮาก็ต้องเฮ็ดเนาะเหนื่อยก็ต้องสู้พี่น้องบอกมันเป็น ทุนชีวิตของคนเฮาเนาะ นี่แหละพี่น้องมันสำปะหลังนางความงามนี่ งามอีหลีมันดินของ พี่น้อง ถ้าเบิ่งนำนางว่าปีหน้านี่ผลผลิตมันสิดีบ่พี่น้อง หัวมันสิใหญ่บ่นางก็ภาวนาให้หัวมันใหญ่เพราะนางสิใส่ปุ๋ยระเบิดหัวส่ำนั้นแหละพอนางสิใส่รอบเดียวพอเพราะมันมันงามอยู่แล้ว อันนี้นางกาลงทุนไป ค่าดุดดินค่าดุดสองสวนพี่น้องสวนละสามไร่ กาค่าดุดทั้งหมดนะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่าแบบว่าเขาเจ้าไถแล้วก็ก้นร่องเพราะว่า มันเอาเฮ็ดปีแรกเพิ่นทั้งไถเบิกป่าแล้วก็ก้นร่องให้เฮามันก็เลยแพงพี่น้อง ก็เลยกลายเป็น เก้าพันห้าร้อย บาทที่ลงทุนไปแล้วครับลำมันเก่าที่เฮาบ่พอเฮาก็ซื้อมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเหลือปุ๋ยพี่น้องปุ๋ยก็สิซื้อประมาณสามหรือสี่สอบ กาตกสอบละหก เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อยก็ตีไปสอบละพันก็สิเบิดประมาณต้นทุนนางปลูกมันปีนี้ก็สิเบิดประมาณหมื่น หมื่นสอง หมื่นสามพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่าผลผลิตตอนเก็บกู้มันสิได้กำไรส่ำใดพี่น้องเพราะว่าสวนมันนางน่ะงามพอสมควรงามอีหลีพี่น้องมัน ขนาดแค่หนึ่งเดือนก็ยี่สิบมื้อเด้อพี่น้องหนึ่งเดือนก็ยี่สิบมื้อถ้าหากว่า ห้าหกเดือนขึ้นไปมันสิงามปานใดมันสิบ่ล่มเบิดบ่พี่น้องฮู้ นางสิแก้ไขได้ต้องตัดยอดมันออกเหรอตัดยอดมันก็แตกคือเก่าเด้เนาะ แต่เขาเจ้าปลูกปีที่แล้วเดี๋ยวเขาก็ได้สวนข้างๆก็ล่มแต่เพิ่นก็ได้ผลผลิตหลายพี่น้องเพิ่นก็ได้หลายล้านพอสมควรเพราะว่าที่ของเพิ่นก็ เฮกตาร์กว่าไร่ของเพิ่นของเฮาก็สวนเฮาบ่ได้ใหญ่แค่สามไร่พี่น้องสองสวนก็เป็นหกไร่ประมาณแหละนางปลูกซ้ำนี่พี่น้องปลูกพอแห้งเฮาเนาะแห้งเฮาเฮ็ดได้ซ้ำนี่ ก็ปลูกซ้ำนี่แหละเพราะว่าครอบครัวก็น้อยๆก็มีน้องมีน้องสะใภ้ เฮาก็เฮ็ดเองเฮาบ่ได้จ้างเฮาบ่ได้มีทุนทรัพย์ที่ไปจ้างคนปานนั้นเฮาก็เลยเฮ็ดพอแต่เฮ็ดมีแฮงแต่ที่จริงน่ะคันอยากเฮ็ดหลายเขาเรียกเฮ็ดหลายได้พี่น้องเพราะว่า เฮายังมีที่ ที่สำหรับสิปลูกหลายอยู่ที่ของนางเองที่ของพอลล่าเองนี่แหละ นางก็ บ่แน่ปีหน้านางอาจจะจ้างเขาเจ้าเบิกแล้วก็ปลูกก็ได้พี่น้องถ้าเบิ่งผลผลิตก่อนแล้วก็เบิ่งกำลังทรัพย์กำลังแฮงเฮาพร้อมแต่ปีนี้นางมีบุญมีดีนางได้มาอยู่บ้าน และนางมีได้ เฮ็ดคลิปเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มี ผู้สนับสนุนแล้วว่าเป็นผู้ ใจดีหั้นนะเนาะเพิ่นทำบุญกับเฮาโดยการให้เงินเฮามากับเพิ่นมักเพิ่นหยังเนาะ นางก็เอาเงินส่วนนั้นมาลงทุนในการปลูกมันพี่น้องเพื่อที่จะเป็นรายรับให้ครอบครัวของนาง ถ้านางได้ผลผลิตออกมานี่เงินน่ะนางบ่เอาอยู่แล้วนางสิให้น้องนางดูแลครอบครัวเพราะว่านางก็มีเงินส่วนที่นางหาของนางอยู่แล้วก็นางก็ได้ของนางอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้คือเฮาอยากให้ น้องเฮาอ่ะ แต่ที่จริงน้องนางก็เป็นคนขยันอยู่แล้ว คนดุทั้งผัวทั้งเมีย แต่เฮาก็อยากให้น้องได้เงินแบบว่าจั่งซี้แหละ ลงทุนให้เขา แล้วเขาก็ได้เงินมา เขาก็สามารถไปดูแลครอบครัวเขา คือแบบว่าเฮาน่ะ ลงทุนให้เพิ่น ให้เป็นเงินงอกเงินเงยเนาะพี่น้องเนาะ ความหมายก็คือแบบว่า อยู่ดียื่นเงินให้ซื่อๆน่ะ กับการที่เอาเงินให้ไปลงทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละ ให้สู้ตั้งใจเฮ็ดลงทุนผลกำไรก็เป็นเงินของเขาจั่งซี้ มันเป็นผลดีเด้ ใส่คนเฮาเรียนรู้กับชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ นางไก่แหละ ต่อไปก็นางมีเงินนางก็สิลงทุนนั่นลงทุนนี่ให้น้อง เพราะว่าเฮาสิยื่นเงินให้ซื่อมันก็บ่คือให้แบบว่าอยากให้ครอบครัวแบบจั่งใดนะ นางก็เว้าบ่ถูก แต่ว่านางมั่นใจว่าครอบครัวนางน้องนางน่ะรู้จักเก็บกำ รู้จักทำมาหากิน นางก็ฮักครอบครัวนางหลาย นางฮักน้องนางหลายพี่น้อง นี่แหละจ้ะคือมัน พี่น้องถ้ามาลุ้นนำกันปีใหม่ปีหน้าพี่น้องก็อย่าพาวถิ่มปะอย่าพาวเบื่อพอลล่าเด้อกะเป็นกำลังใจพอลล่าไปเรื่อยแหละก็ถ้าเบิ่งผลผลิตการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังของพอลล่านำว่ามันสิได้ผลผลิตดีบ่มันสิหัวใหญ่บ่สมกับที่นางทุ่มเทนางลงทุน ลงทุนไปก็บ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่าเหือแฮงเฮาอีกเนาะเฮาก็สู้ตายเพราะว่าเฮาบ่ได้จ้างเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดจากเหือจากแฮงเฮาเองอย่างหญ้านี่เฮาก็ถอนเอาเฮาบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเซฟค่าใช้จ่ายได้สุดเฮ็ดจั่งสิ่งใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเฮาบ่ใส่ยาฆ่าหญ้าพี่น้องถอนหญ้าแล้วเรียบร้อยหลังจากที่ถอนหญ้าหนึ่งอาทิตย์มันมันก็สัตว์พี่น้องเนาะมันบ่มีแบบว่าวัชพืชมารบกวนมันเลยสัตว์พี่น้องเบิ่งผ่านไปฮอดอาทิตย์บ่บุนี่มาฮอดซ้ำนางมาเบิ่งอีกทีหนึ่งงามแบบโพดโพพี่น้องเบิ่งนี่นี่แหละคือมันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนกับยี่สิบมื้อของนางพี่น้องมันโพดโพว่ามันท่วมหัวยื่นมือแล้วก็ตอนแรกถ้ามันได้ถอนหญ้ามันยังงามบ่เสมอต้นบ่เสมอปลายบางช่วงยังขี้ร้ายเด้อพี่น้องแต่พอมามื้อนี้ถอนหญ้าแล้วนางพามาเบิ่งนี่พี่น้องมันงามเสมอต้นเสมอปลายเบิดสวนแล้วพี่น้องเบิ่งแม่นบ่ตอนนั้นนางถ่ายพี่น้องเบิ่งมันยังสิมีแบบว่าในช่วงบางช่วงบางตอนที่ยังเป็นต้นน้อยนี่แต่ตอนนี้นี่เสมอต้นเสมอปลายไปแล้วพี่น้องแต่ก็ล่มหลายพอสมควรนางกะสู้ๆนางกะวิวๆได้จักหน่อยเพราะมันนางล่มพี่น้องนางย้านบ่ได้ผลผลิตหลายนางอยากให้ครอบครัวนางได้ผลผลิตหลายๆพี่น้องนี่มาเบิ่งมันสำปะหลังนำกันในวันนี้ก็มีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งมันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนกับซาวมื้อพี่น้องความสวยงามของมันเฮามันได้ใส่อีหยังลงไปพี่น้องแค่มาถอนหญ้าให้มันซื่อๆพี่น้องพวกแตงกาตอนแรกเขาปลูกไปกาที่นางเอาน้ำมันมาหดนี่บ่ให้มาแล้วให้แมงไม้กินตอนแรกก็คิดว่าสิมันสิบ่งามมันก็เริ่มงามพี่น้องเริ่มออกดอกก็ก็ได้เป็นก็ได้กินหลายอยู่ฝั่งมันก็งามพอสมควรอยู่พี่น้องบ่ได้งามแค่มันสำปะหลังเด้อพี่น้องเออพืชผักสวนครัวก็กำลังงามว่าสิเป็นผักอีตู่นี่ก็กำลังงามคือกันแล้วก็เป็น หมักอึพี่น้อง อึนางปลูกไว้กำลังงามกำลังขึ้นข้าง งามโพดโพพี่น้องเอ้ย สำนางสิกินปีนี้นะของอยู่ของกินนะนางปลูกไว้นะ มันนางกะล่มพี่น้อง มันงามเกินไปมันหนึ่งเดือน แต่ว่าแต่มันพี่น้องเบิ่งต้นผักขมต้นนี้ ความงามของต้นผักขม พริกที่นางปลูกไว้กะติดพี่น้องนี่กำลังงามกำลังขึ้น นี่พี่น้องต้นพริกที่นางปลูกไว้ตอนนั้น มันก็สู้แดดสู้ฝนมาจนกว่าจะฝนดีมันจึงได้แตกงอกงามขึ้นมาปลูกไว้ตามมุมสวนพี่น้องเอ้ย งาม ผักสวนครัวจ้าพี่น้อง ผักอีตูนี่ก็งามโพดโพโอ้สิได้เอเฮ็ดขนมข้าวปุ้นกินได้แล้วพี่น้อง กินข้าวปุ้นกับผัก อันนี้ก็คือหมักอึนางก็ซ้ำสิกินนางบ่ได้ปลูกแค่สวนเดียวนะพี่น้องปลูกทั้งหมด สามสี่ สวนไปเลย ตามขอบสวนมันก็สิหมักอึมีหมักแตง ทั้งสองสวนสวนพุ่นกาสวนมันสวนนั้นก็มีหมักอึมีหมักแตงพี่น้อง แล้วก็สวนหน้าก็สิเป็นแต่พืชผักสวนครัว มันนางกะล่มพี่น้องเอ้ยมันหนึ่งเดือนโอ้ย ภาวนาอย่าล่มหลายเด้อลูกเด้อ มื้อนั้นจะมาถอนหญ้าแถวนี้ยังต้นน้อยอยู่พี่น้องพอถอนหญ้าไปแป๊บเดียวมันสัตว์ มาเบิ่งอีกทีตกใจเลยพี่น้องเห็นบ่ความงาม ต้นมันนี่สมบูรณ์มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้องมันหนึ่งเดือนกว่าถ้าให้มัน หลายเดือนกว่านี้มันสิงามคักพี่น้องเบิ่ง มุมทุกมุมที่เป็นพื้นที่ว่างพี่น้องนางก็จะปลูก แตงไทยไปกินพี่น้อง เห็นบ่ พวกแมลงกามักแท้ๆแตงข่อยนี่นี่มีแต่แมลงเต็มอยู่พี่น้องแมงผักขม แต่หมักแตงก็กำลังออกดอกพี่น้องอีกประมาณ เดือนก็คือสิได้กินคันต้นงามปานนี้นี่หมากสิดกแฮงได้แตงไทยพี่น้อง ตามพื้นที่ว่างเขาก็สิปลูกแตงไทยไว้กินพี่น้องเอ้ยลองเบิ่งความงามของต้นมันนะเบิ่งพี่น้องมันหนึ่งเดือนลำต้นมันน่ะสิซ้ำแขนเล็กน้อยแล้วพูสิบ่ให้มันล้มได้จังได้ขนาดถ้าเอาไว้แค่สี่ไว้แค่สามเด้หักออกนำพี่น้องอันใดหาหกนะหักออก สี่หาหักออกให้มันเหลือสาม เหลือสองเหลือสี่เบิ่งมันล่มมันงามเกินไปพี่น้องเบิ่งต้นซ้ำแขนเลย มันหนึ่งเดือนครึ่ง เบิ่งนี่ ขอให้ผลผลิตเยอะๆนะจ๊ะ ตามขอบสวนก็สิมีแต่แตงพี่น้องปลูกแตงไทย แล้วก็ข้าวโพดน้องปลูกข้าวโพดตอนนั้นเป็นข้าวโพดที่ว่าเมล็ดที่เฮาเฮ็ดเองแล้วมัน มันเลยบ่งามมันบ่ติดพี่น้องแบบว่า มอดมันกินหั่นนะ นางบ่ได้ซื้อมา ก็เลยได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้หมากแตงก็กำลังงามตามมุมขอดสวนพี่น้อง มันก็ล่มหลายพอสมควรมื้อนี้ก็มีหลายพาพี่น้องชมวิวชมวิวสวนของนางนางมาเบิ่งสวนว่านางเป็นห่วงสวนนางไปอยู่บ้านอำมาลาสองมื้อนางสิเป็นห่วงพืชผักสวนครัวที่นางปลูกแฮงพี่น้องนางเป็นคนฮักและนางปลูกและนางฮัก ปลูกอิหยังนางต้องแบบคันผลผลิตมันดีนางก็ดีใจคันแบบว่านี่แหละคือมันนี่มาเบิ่งแล้วมันงามเกินไปแล้วมันล่มนางก็ตกใจนางย้านย้านมันบ่เป็นหัวย้านมันนี่พี่น้อง ฝนตกมาให้หลายมื้อแดดบ่ลงพืชผักมันก็เลยงามพี่น้องเห็นบ่แตงกาเฮาปลูกถิ่มไว้ซื่อบ่ได้ใส่หยังมันก็กำลังงามเฮาปลูกตามสวนไฟไหม้พี่น้อง แต่เสียดายแต่ตอนปลูกแรกๆอะมันแดดปลูกฝนตกเทื่อเดียวแล้วมันปลูกแล้วมันแดดแล้วมันบ่ค่อยติดหลายนะอย่างพริกนี่ก็ติดบ่หลายต้นแต่ว่าพอติดแล้วก็งามพี่น้องว่ามันเป็นดินงาม แตงนางก็กำลังงาม อีกหนึ่งเดือนก็สิได้เก็บกินแล้วพี่น้องส่ำนี้ก็ส่ำได้กินพี่น้องเอ้ยเฮาปลูกรอบสวนขอบสวนสิมีแต่แตงแล้วก็หน้าสวนพืชผักสวนครัวน่ะก็ปลูกแตงหลายแฮงโอ๊ยกินบ่ไหวดอกสิได้เก็บไปขายก็จักสิผู้ซื้อบ่เนาะ <laughs> สาธุขอให้ผลผลิตหลายๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้อำพอลล่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้นางแหน่เด้อเพราะว่านางมาเบิ่งสวนนางนางเป็นห่วงสวน
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องขอบคุณที่คอมเมนต์ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบคุณที่ให้กำลังใจให้กำลังใจนางเด้อมื้อนี้นางก็เป็นห่วงสวนมันนางเลยมาเบิ่งสวนมันนางแล้วก็พาพี่น้องมาชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติอันสวยงามพี่น้อง อยู่กลางสวนมันสำปะหลังอายุหนึ่งเดือนกับยี่สิบมื้อพี่น้องสามมื้อนั่นเองนี่แหละนางก็ยังอยู่บนสวนมันพี่น้องพาพี่น้องมาชมวิวจังได๋กะอยู่เป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้พอลล่าเด้อพี่น้องเนาะมาลุ้นนำกันว่าฮอดยามเก็บกู้เก็บเกี่ยวนางสิได้ผลผลิตดีบ่พี่น้อง นางก็เป็นเกษตรกรมือใหม่เนาะกำลังลงทุนในการปลูกพืชผักที่จะขายเป็นทุนให้กับครอบครัวน้อยๆของนางพี่น้อง ครอบครัวสุขสันต์หรรษาพี่น้องนี่แหละคือมันสำปะหลังพี่น้องจังไดกาขอขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหลายและขอขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนที่ให้ทุนนางมาก็คือเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิให้เป็นทุนในการปลูกมันแต่ว่าเพิ่นให้เงินมาใช้ในครอบครัวนางคือว่าเพิ่นก็แบบว่าสงสารครอบครัวเฮาเฮาก็บ่ค่อยมีเพิ่นก็ให้เงินมาแต่เฮาก็ใช้เงินนั้นให้เป็นประโยชน์โดยการมาลงทุนปลูกมันพี่น้องให้มันงอกเงยหั้นนะเนาะก็ภาวนาให้มันงอกเงยหั้นแหละพี่น้องเนาะมันจะได้แบบว่าจุนเจือครอบครัวของเฮาเนาะพี่น้องนี่แหละก็ขอบคุณหลายๆก็หลายคนแฮงสิเป็นเริ่มแรกก็เป็นเอื้อยนุชพี่น้องไอ้นุชจากอาจจะจากฝรั่งเศสไอ้นุชไอ้ก๊อฟไอ้สมพิษแล้วก็เอื้อยไข่แก้วไอ้สอนก็หลายๆคนพี่น้องเว้าบ่เบิดดอกคนใจดี ส่วนก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นก็ อยากให้ครอบครัวน้อยๆของเฮาก็มีรายได้ล่าสุดไอ้ไข่แก้วเพิ่นก็ให้โซลาร์เซลล์มาพี่น้องก็ขอให้ทุกคนที่ให้มาให้มาเท่าใดก็ให้ได้กลับไปร้อยล้านพันล้านเท่าเด้อพี่น้องให้ร่ำรวยร่ำรวยให้ คันผู้ใดเฮ็ดธุรกิจก็ให้ธุรกิจรุ่งโรจน์รุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องสุขกายสุขใจเนาะแล้วก็ ให้สุขภาพแข็งแรงพี่น้อง มีโอกาสก็จะได้พ้อกันเนาะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อขอบคุณอมรากากีบ่าวมีคนที่อยู่คอยผลักดันให้นางได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์ทุกกำลังใจและทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปทุกคนคือผู้สนับสนุนของนางก็ขอบคุณหลายๆปลาบปลื้มใจหลายพี่น้องสบายดี